เครื่องมือระดับ Whale Alert ตรวจสอบว่ามีการเคลื่อนย้ายเงินจำนวนมหาศาลนะครับตอนราคา Bitcoin ที่ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย ดอลลาร์ เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin News Moon นะครับเนื่องจากเจ้ามือนะครับก็มีการย้ายนะครับ เหรียญนะครับคือ Bitcoin ประมาณ หนึ่งจุดสาม แสนล้านบาทนะครับหลังที่ราคา Bitcoin ร่วงถึง สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย ดอลลาร์ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับฉะนั้นวันนี้เราไปติดตามในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับในตัวข่าวด้วย ในตัวข่าวเขาบอกว่าก่อนหน้านี้นะครับราคาของเงินสกุลดิจิตอลอย่าง Bitcoin ได้ร่วง อย่างรุนแรงนะครับแตะจุดต่ำสุดระหว่าง วันนะครับที่ระดับ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย ดอลลาร์ แต่ทว่าหลังจากนั้นนะครับเจ้ามือ Bitcoin ก็ทำการโอนเหรียญจำนวน กว่านะครับ แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก Bitcoin นะครับระหว่างกระเป๋าเงินที่ไม่รู้จักสองใบผลให้นักลงทุนนะครับรู้สึกใจชื้นขึ้นมาบ้างนะครับนั้นเจ้ามือโอน Bitcoin มูลค่ามหาศาลเลยนะครับ Whale Alert บอทติดตามธุรกรรมของคริปโตนะครับได้ตรวจสอบพบธุรกรรม Bitcoin ขนาดใหญ่นะครับทั้งหมดหกรายการ โดยแต่ละรายการนะครับมีตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย Bitcoin ไปจนถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย Bitcoin นะครับเป็นจำนวนเยอะมากทำให้มีการโอนรวมกันนะครับทั้งหมดประมาณ แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก Bitcoin โดยวาฬนะครับหรือคริปโตซึ่งเทียบเท่ากับเงินมูลค่าประมาณ หนึ่งจุดสอง แปด นะครับแสนล้านบาทนะครับหากเทียบกับราคาในปัจจุบัน หลังจากการทำธุรกรรมดังกล่าวดูเหมือนว่าราคาของ Bitcoin นะครับจะดีดตัวพุ่งขึ้นทันทีนะครับโดยที่ขณะเขียนรายงานอยู่นี้นะครับ Bitcoin มีการซื้อขายกันอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบสี่ ดอลลาร์นะครับลดลง ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาอันนี้ข้อมูลมาจาก CoinMarketCap นะครับ ก็วานมีการเคลื่อนย้ายนะครับกระเป๋าเงิน Bitcoin อย่างรุนแรงนะครับในช่วง Bitcoin ที่ราคาตกนะครับทำให้ราคากลับขึ้นมาอีกนะครับที่ สี่หมื่นเก้าพัน เกือบ ห้าหมื่น ในบางจังหวะนะครับก็ ตอนนี้นะครับการเคลื่อนย้ายต่างๆก็ยังพยายามที่จะรักษาราคาอยู่ที่ ห้าหมื่น กันตลอดนะครับคือยังไม่ได้ทุ่มเงินจำนวนเยอะนะครับแล้วก็มีจากหลายกลุ่มหลายกระเป๋านะครับเข้ามาพร้อมกันราคาก็เลยไม่ได้ส่งไปอย่างที่เราตั้งใจหวังไว้นะครับที่ราคามันจะขยับไปที่ ห้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ก็ท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไรนะครับก็สามารถรับชม ได้นะครับสามารถให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้ให้ รายละเอียดเพิ่มเติมได้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม เรามีทั้งหมด สี่ ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม โดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เข้ามาพูดคุยกับบรรดาเพื่อนๆได้นะครับ เพื่อเพิ่มมุมมองในการลงทุนของท่านนะครับ แล้วอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่ม Signal นะครับ ก็จะช่วยท่านนะครับโดยเฉพาะตลาด spot ตลาด future และการเทรดรายวันนะครับ แนะนำว่าให้ทักมาที่เพจนะครับ แล้วผมจะส่งลิงก์เกี่ยวกับ คิว อาร์ Code มาให้ ขอบคุณสปอนเซอร์อีก สอง ตัวไม่ว่าจะเป็น Copycat นะครับ เราก็อ่อนซ่อน Copycat จะเปิด Pre-sale เมื่อไหร่เดี๋ยวผมแจ้งอีกทีและสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณท่านมากๆนะครับ ฝากท่านผู้ชมนะครับที่จะติดตามด้วยกันนะครับ ในคลิปนี้และก็เราหวังว่า Bitcoin จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
อื่นเลยนะครับ ผมอยากให้ทุกคนรู้จักกับกลุ่มที่ชื่อ Bitcoin Signal กลุ่มที่บอกถึงการซื้อขายการเข้าซื้อในราคาที่เหมาะสม เพื่อให้ได้กำไรมากที่สุด ทั้งตลาด spot และ future รวมถึงมีการอัปเดตข่าวสารของ Bitcoin ใครสนใจผมยืนยันนะครับให้รีบเข้า เพราะว่าตอนนี้ในกลุ่มสามารถเข้าได้ฟรีอยู่ และตอนนี้เราก็ใส่ description ใต้คลิปนะครับ เราก็ไปหาลิงก์กันได้เลยและ คิว อาร์ code ตรงนี้